สวัสดีครับ วันนี้ ChMaMoCh Channel จะพาเพื่อนๆมาร่วมเล่นเกม First Class Trouble นะครับ มันเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Among Us เลย ตัวเกมก็คือให้เราจะต้องคอยแก้ แคนนะครับ เคน C A I N นะครับ มันจะเป็นระบบของการปลดล็อกนะครับ ซึ่งเราจะมีตัวร้ายก็คือ Personoid เป็นหุ่นยนต์ในคราบมนุษย์นะครับ ที่จะคอยมาฆ่าเรา ไม่ว่าจะจับเราเผา หรือว่าจะจับเราฉีดยา เราต้องคอยชี้ให้ได้นะครับว่า Personoid คือใคร เหมือนใน Among Us เลยนะครับ แล้วมันจะมีการโหวตก่อนที่ก่อนที่จะเริ่มการโหวตก็มันจะมีการฆ่ากันก่อนนะครับ อุ้ย อะไรเนี่ยนาย ใจเย็นๆ ขว้างของใส่เฉยเลย ก็เราก็ต้องเข้าที่ Airlock นะครับ เพื่อเป็นการโหวต พอเราโหวตใครได้แล้ว เราก็จะต้องส่งเขาเข้าไปยัง Airlock ออกไปนอกอวกาศนะครับ เราจะต้องทำการปลดรหัสรหัสนะครับ โดยการใช้การ์ดที่เป็นสีๆนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบเคนนี้ทำงาน Personoid จะต่อต้านแล้วก็จะไม่ให้เราทำขัดขวางเราทุกอย่างนะครับ ไม่ให้เราแก้รหัสได้นะครับ เรามาดูกันว่าตัวเนื้อเกมมันเป็นยังไงนะครับ นี่ออกจากห้อง ถือว่าเกมนี้ภาพสวยมากเลยนะครับ รายละเอียดทำออกมาได้ดีมากๆเลย สามารถกดคุยกันในทีมได้ แล้วก็ถ้าเราเป็นถ้าเราเป็น Personoid เราก็สามารถคุยกับ Personoid ได้นะครับ ฮัลโหลว่าไงเพื่อน อันนี้ขวดไวน์นะครับ ผมจะเก็บไว้ก่อน ขวดแชมเปญผมเก็บไว้ก่อนนะครับ มันเขวี้ยงใส่คนได้ ในเกมมันจะต้องมีการเติมออกซิเจนด้วยนะครับ เราต้องหาถังออกซิเจนเอาไว้ให้ให้เพื่อนๆไว้ได้ใช้ร่วมกันนะครับ อย่างเนี้ยครับกระบอกออกซิเจน เอาไว้เติมออกซิเจน เวลาออกซิเจนมันหมด แต่ผมก็พยายามเก็บไว้ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันเติม คีย์การ์ดสีเขียวได้แล้วนะครับ เพื่อนปลดล็อกให้แล้ว สีแดงก็ปลดแล้วนะครับมันจะต้องมีการโหวตกันตอนเข้าไปยัง Airlock ด้วยว่าใครคือ Personoid นี่ครับ อันนี้ขึ้นไปข้างบนมีภารกิจใหม่ให้ทำนะครับ รอโหลดนิดนึง เนี่ยครับ เริ่มการประชุม Airlock อันนี้เพื่อนๆอีกห้าคนนะครับ อันนี้ส่วนผมเอง การประชุม Airlock เราอยากจะโหวตใครเราก็โหวตนะครับ อันนี้เขาข้ามการโหวตนะครับ ผมก็จะข้ามด้วย เพอร์โซนอยถูกกำจัดหรือยัง ผมว่ายังนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งนายเร็วๆ เขารออยู่ อีกสิบสามวิ โอเคครับ ครบละ ก็จะได้แต้มห้าร้อยนะครับ อันนี้ประชุม Airlock ไม่มีใครโดนปลดออกนะครับ ผมต้องหาของก่อน มันมีอะไรบ้างไหม นอกจากขวด นอกจากคีย์การ์ด มีปืนฉีดน้ำอะไรให้ด้วยนะเกมนี้ แล้วก็มีให้เล่นให้เต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเหมือนแบบเป็นบาร์ เป็นร้านอาหาร อันนี้เป็นสวน ขวดแชมเปญวางไว้ตรงนู้น ในกล่องนี้ก็มีนะครับ รองเท้า อันนี้เหมือนต้นนั้นเลย ที่ว่ากินแมลงอะครับ ผมว่าอย่าเข้าไปใกล้ดีกว่า นี่ไงตัวปลดล็อกด้วยอีกอันนึง ต้องซ่อมนะครับ ให้มีคนมาช่วยสองคน เกมนี้ต้องร่วมมือกันในการช่วยซ่อมคนหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ ถังออกซิเจนเนี่ยครับ เวลาเราเก็บมาได้เราก็ต้องมาเติมเนี่ยครับ เพื่อถ่ายออกซิเจนเข้าไป เราจะได้มีออกซิเจนไว้ใช้ ออกซิเจนส่วนรวมข้างบนนะครับ มันจะรวมไว้ ผมไปเก็บมาเพิ่ม เพราะว่าถ้าออกซิเจนหมดเมื่อไหร่ ลูกเรือตายทั้งหมด เพอร์โซนอยชนะนะครับ
Daddy Don't is attacking everybody.
เพื่อนบอกนะครับว่าให้ทุกคนช่วยกัน อันนี้เป็นยาสำหรับที่เพอร์โซนอยหยิบมาได้เท่านั้นนะครับ เขาจะฆ่าเรา เนี่ยครับ ตัวเกมก็จะให้เราแก้ปัญหาให้ได้นะครับ แต่ต้องทำเป็นทีมนะครับ อันนี้ก็ต้องทำเป็นทีม ต้องรอคนมาช่วยก็คือต้องมีการพูดคุยกันผ่านทางเนี่ยครับ ไมโครโฟน ตัวเกมทำออกมาได้ดีมากเลยครับ ภาพสวยมาก เดี๋ยวผมลองขึ้นไปชั้นบนดูนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ขายออกซิเจนอีกแล้ว มีให้เก็บอยู่ตลอดนะครับ ออกซิเจน เพียงแต่ว่าเราต้องหาหน่อย เพราะว่ามันจะวางเอาไว้บนโต๊ะบ้าง ข้างๆเสาบ้าง หรือวางไว้บนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ เบียร์นะครับ คือกินได้ฟรี แต่ว่าเราจะเมานะครับ <laughs> เมาแล้ว <laughs> เดินเป๋ เดินเป๋เลยเห็นไหมครับ ผมเก็บขวดออกซิเจนก่อน โอเค เมาเป๋อาจจะช้านิดนึงนะ <laughs> โอเคนะครับ ภาพสวยมากครับตัวนี้ เกมแบบเกมนี้นี่ดีมาก ผมว่าภาพสวยจริงๆ Among Us นี่จะค่อนข้างเล็ก นายไม่ใช่ Personoid นะ อย่านะ นายใช่ Personoid หรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆด้วย นายใช่ Personoid จริงๆด้วย โอ้ยผมตาย Slick Y Tip Z นี่คือเป็น Personoid นะครับ มันฆ่าผมแล้ว เนี่ยครับ แล้วเราก็จะเกิดมาเป็นเครื่องดูดฝุ่น คอยรายงาน แต่ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราตายไปแล้ว เหมือนกับ คอยดูผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็เท่านั้น น่า แอบมากอดเขา แอบมากอดเขา จริงๆก็คือ Personoid นั่นแหละ รีบหนีเร็ว คนโดนกอดไม่รีบหนี อ้าว สลบ เรียบร้อย โดนฆ่าแน่ๆ ไปนู่นละ เนี่ยเจ้านี่ไงครับ ที่ว่าเป็น Personoid เรียบร้อย ตาย ฆ่าไปอีกคนหนึ่งแล้ว ผู้หญิงคนนี้เหมือนน่าจะเป็น Personoid เหมือนกันนะครับ ผมว่า คนนี้ครับ เอาคนที่ชื่อว่า Slip X เมื่อกี้ เขากำลังตามหาผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับ มันคือ Personoid ที่จะมาไล่ฆ่าคนอื่น เขากำลังตามหาผู้เล่นคนอื่นอยู่ อ้าว ฟื้นแฮะ เรียบร้อย เอาปริมาณออกซิเจนต่ำ นี่แหละ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าให้ไปเติมออกซิเจนด้วย
You're doomed already. Just end yourself, man. You're just the last survivor.
ถ้าปริมาณออกซิเขาไม่ให้เติมนะครับ เห็นไหมครับ เขาไม่ให้เติม มันเป็นการ
God.
ขวางไม่ให้เติมนะครับ จาก Personoid ใช่จริงๆด้วยสองคน นี้เป็น Personoid แน่เลย
We just need to not allow him to get.
เขาต้องการให้ให้ผู้เล่นตายทั้งหมดนะครับ ขาดออกซิเจนตาย Personoid ก็จะชนะ แย่เลย เอาละสิ นาย ออกซิเจนหมดแล้ว Personoid ชนะนะครับ โอเค เมื่อกี้เหลือแค่คนเดียว จบเกมแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเยี่ยม ชมมาโมชแนลวันนี้นะครับ
Yeah, that was boring as hell.